ช่วงไอเดียสอนศิลป์
ทำเองก็ ง่ายมากเนี่ยดินเชื้อน้ำเนี่ยแหละครับปั้นกันเถิดอาจจะไม่ได้เริ่มที่เปลือกหอยก็ได้นะครับเริ่มที่ดาวทะเลส้มมาหน่อยแล้วกันเวลาปั้นดาวเป็นกลมๆเสร็จปุ๊บขยำขยำอย่างนี้เริ่มบีบให้มันเป็นปลายแหลมๆออกมาอย่างนี้จับมุมจับนี้ออกมาเรื่อยๆกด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  จะทำโดยการระบายสีก็ได้ แล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติม น้องอยากจะได้ให้มันเป็นจุด ตรงกลางก็ได้แต่ของพี่ตัวจะเอาเป็น จุดข้างๆของเส้นสีแดงที่เราทำไว้ เป็นเหมือนกันตัดขอบให้ดาวทะเลตรงนี้ ต่อมาถ้าเราอยากจะได้ สีแดงปั้นเป็นเปลือกหอยครับคราวนี้เปลือกหอยก็ เราปั้นเป็นวงกลมเสร็จปุ๊บทำให้มันเป็นทรงรีรีเหมือนกับหยดน้ำอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะเอาไม้บรรทัดอันเล็กๆมาจากปลายด้าน ด้านเล็กตรงนี้นะฮะด้านแหลมตรงนี้นะครับปึ๊บ ปาดออกไป มันก็จะเป็นเปลือกหอยฝาเดียว สามารถ ดัดตรงปลายขึ้นมานะฮะแล้วก็ พับประกบมาอย่างนี้ก็ได้ ต่อไป อาจจะทำเป็น ง่ายๆหน่อยคราวนี้ทำเป็นกลมๆครับ เพิ่มแนวเส้นเข้าไป จิ้มเป็นจุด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  ต่อมาอันนี้เข้ามาสู่โซนเปลือกหอยที่ไม่ยากเท่าไหร่ละเดี๋ยวทำสองอันเลยแล้วกันแบนๆกับแบบรีๆปั้นเป็นเส้นๆครับม้วน อีกอันนึง อย่างที่บอกทำคล้ายๆกันเป็นเส้นๆเหมือนกันแต่ อันนี้อาจจะแตกต่างกันตรงที่เวลาม้วนนะครับเราม้วนอย่างนี้ม้วนแบบเป็นเกลียวขึ้นไป อย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วถัดมานะครับอันนี้พี่โตขออนุญาตแปะลงไปบนกรอบรูปเลยแล้วกันเนาะตัดกระดาษลังมานะครับ แปะตามมุมต่างๆอะไรอย่างนี้นะฮะน้อยไปเยอะไปอะไรยังไงก็เพิ่มเติมได้ขออนุญาตแปะก่อนเลยแล้วกันนะ ทำเพิ่มสิครับแหมพี่โตก็ทำเพิ่มมา หลากหลายเลยพรึบ <laughs> ทีเดียวมาหลายสีเลย แล้วก็หามุมในการแปะกันเข้าไป ก็เดี๋ยวแปะให้เต็มกรอบรูปตรงนี้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตัดฐานอีกอันหนึ่งมาไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ รูปนี้จากศิลปินหญิงชื่อดัง จากงานวันเด็กที่ผ่านมาโอ้ เลยมีพี่โจพี่พลแล้วก็อันนี้เป็นพี่หมูผู้ช่วยของ พี่อาร์มจากรายการ Art Box กรอบรูปตรงนี้นะฮะฐานด้านหลังพี่โจก็ ตัดให้มันมีขนาดเท่ากับฐานตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ ด้านหลังตรงนี้ เอาเศษกระดาษอะไรยังไงที่เหลือนะครับมาทำเป็นขาตั้งนะฮะ ทากาวแปะกรอบก่อนนะครับ อันนี้ก็ จะเว้นไว้ข้างหนึ่งนะครับ ข้างที่เว้นไว้ ก็นำรูปสอดเข้าไป นะครับ ลองจัดจัดนิดนึงเพราะว่าตัวกาวที่เพิ่งแปะ เปลือกหอยจำลองของเราแล้วก็กาวที่แปะกรอบตรงนี้ยังไม่ได้แห้งสนิทดีนะครับผมแต่ว่าอยากจะให้น้องๆได้ดูก่อนว่าเสร็จออกมาแล้วจะออกมาหน้าตาประมาณไหนนี่ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วกรอบรูปเปลือกหอยจำลองโดยที่ไม่จำเป็นต้องมี สัตว์น้ำชนิดไหนต้องเสียชีวิตลงหรือ เก็บกลับมาจากทะเลเราทำเองได้หมดเลย นะครับเป็นยังไงบ้างน่ารักไหมเอ่ยนี่ จะทำเป็นแบบตั้งโต๊ะแบบนี้ทำเป็นแบบขาตั้งหรือจะหาที่แปะบนกำแพงผนังอะไรยังไงแปะที่บ้านก็ได้นะครับนะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปการ์ตูนแบบนี้อาจจะเป็นรูปของครอบครัวของน้องๆหรือรูปที่น้องๆไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆสมมุติว่าไปเที่ยวทะเลใช่ไหมไปเที่ยวทะเลเราก็มีเปลือกหอยจำลองแบบนี้ถ้าไปเที่ยวตามภูเขา เราอาจจะไปใช้ใบไม้แห้งหรืออะไรยังไงมาทำเป็นกรอบให้มันเข้ากับรูปก็ได้นะครับอยู่ที่ไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ของน้องๆเลยว่าอยากจะให้กรอบรูปของเราออกมาเป็นลักษณะแบบไหนรอติดตามชิ้นงานของน้องๆอยู่ช่วงหน้าไปดูดีกว่าใครส่งอะไรมาให้ดูกันกับสอนศิลป์ Inbox ครับ